สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับ BNX2 นะครับคลิปวันนี้นะครับทุกคนผมก็จะมาแจกเงินฟรีนะครับผมเข้า True Money Wallet นะครับสำหรับใครนะครับผมที่สนใจอยากรับเงินฟรีนะครับหาเงินเข้า Wallet นะครับผมก็ดูคลิปนี้ให้จบได้เลยนะครับผมก็จะมาสอนรับเงินฟรีแบบทุกขั้นตอนเลยนั่นเองนะครับย้ำเลยนะครับผมว่าห้ามกอนะครับถ้าใครกอนะครับผมก็จะพลาดนั่นเองนะครับเราไปดูวิธีการหาเงินเข้า True Money Wallet รับเงินฟรีเข้า Wallet กันเลยนั่นเองนะครับ
นี่นะครับผมต้องมีแอปพลิเคชัน Line นะครับสำหรับนะครับผมการรับเงินนะครับผมทำตามผมได้เลยนะครับอย่างแรกนะครับผมมากดเพิ่มเพื่อนด้านบนนะครับผมตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับก็มากดตรงนี้นะครับผมค้นหานะครับที่เป็นรูปแว่นขยายกดไปเลยนะเสร็จแล้วนะครับผมก็มาใส่นะครับทุกคนจำแล้วก็พิมพ์ตามนี้นะครับผมแอดแบบนี้นะครับ554 I C M Y แล้วก็ Z พิมพ์ตามนี้นะครับให้ครบทุกตัวนะครับทุกคนก็สามารถพิมพ์ตามนี้นะครับผม stop ไว้หรือว่าจะเขียนไว้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็มากดค้นหาด้านล่างนะครับผมตรงนี้นะครับผมที่เป็นรูปแว่นขยายกดไปเลยนะครับจะเห็นนะครับผมแชท True Money Wallet ตรงนี้นะครับกดที่คำว่าแชทไปเลยนะครับผม พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วเรานะครับผมก็มากดตรงนี้นะครับผมทำตามได้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับผมตรงพิมพ์ตรงนี้นะครับ
ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าต้องพิมพ์ให้ถูกให้ครบทุกตัวนะครับถ้าผิดแม้แต่ตัวเดียวนะครับผมย้ำนะครับว่าถ้าผิดแม้แต่ตัวเดียวเมื่อไหร่นะครับจะไม่มีลิงก์ซองเปา True Money Wallet ส่งกลับมานั่นเองนะครับผมเลยแนะนำให้ทุกคนนะครับผมว่าดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็ห้ามกอนะครับใครกอก็จะพลาดนะครับผมไม่ได้รับเงินฟรีนั่นเองนะครับ เรามาดูตัวแรกกันเลยนะครับผมนี่นะครับผมว่าพิมพ์ว่าอะไรนะครับ พิมพ์ตามผมไปเลยนะครับทุกคน R T Y U P L O B นี่นะครับผม S แล้วก็จะเป็นตัวเลขนะครับ1369นี่นะครับทุกคนก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าต้องพิมพ์ให้ถูกให้ครบทุกตัวนะครับถ้าผิดแม้แต่ตัวเดียวจะไม่มีลิงก์ซองเปล่านั่นเองนะครับเพราะว่าในคลิปวันนี้นะครับผมก็จะไปเอาตัวนี้นะครับตัว S นะครับผมกับตัว U นั่นเองนะครับกดส่งไปเลยนะครับทุกคน นี่นะครับผมหลังจากที่เรากดส่งไปแล้วถ้าพิมพ์ถูกพิมพ์ครบทุกตัวนะครับจะเห็นลิงก์ตรงนี้นะครับผมลิงก์สีฟ้าๆนะครับรีบกดเข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับผมแล้วก็ไปกรอกเบอร์รับเงินฟรีเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับต้องรีบเลยนะครับทุกคนไม่งั้นมันก็จะหมดก่อนนะแล้วถ้าคลิปนี้ถึง30ไลค์เมื่อไหร่นะครับ ก็จะแจกซองที่2นะครับผมที่ปักหมุดคอมเมนต์แล้วก็ใต้คลิปวิดีโอนั่นเองนะครับผมก็ขอ30ไลค์ใน1ชั่วโมงเท่านั้นนะครับก็จะครบตามที่ปกคลิปขึ้นบอกพอดีนั่นเองนะครับใครที่ไม่ทันไม่เป็นไรนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับช่อง BNX2 ช่องนี้นะครับเป็นช่องสำรองของบวร X2 นะครับมีแจกซองเปา True Money Wallet ทุกวันเลยนั่นเองนะครับ